ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เมื่อนี้ช่องตู้อีนอนนากะ ถึงวันเวลารอคอยมาถึงแล้วครับ ตู้อีมาดูดเข่าหน้าปังครับ ครบรอบแล้วครับหนีจากฝน เมืองครับรถดูดใหญ่ตึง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 อยู่ เขาล่มแซ่หน้าเมิดพี่น้อง เห็นไหมครับ นี่ครับเขาตู้อีแซ่หน้าปุดปุดอยู่ หน้าตู้อีเป็นหน้าลงพี่น้อง แซ่น้ำย่างเดียวบานเขาก็ได้มีทางออกเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง เขาแซ่น้ำ ฝนก็ดีดีปีนี้นะ
เดือนห้าก็ฝนตก
เด็ด หาฝนตก เขาก็งามอยู่ดอกแต่ว่าหันล่มพี่น้องเอ้ย จักสิได้ ขึ้นบ่บุเครื่องรถตีเครื่องรถเกี่ยว เขาก็ราคาก็ หกบาทห้าสิบครับพี่น้อง ปูนาพี่น้อง ปูนาหนีหนีตาย เอาตัวนี้มึงมึงมึง กล้ามโค้งครับ
เก็บเอาไปต้มนะ เก็บเอาไปต้มนะ
ปูกล้ามโค้งปูกล้ามโค้ง หนีตายรถเกี่ยวโอ้
ค่ะ เก็บเอา
โอ้ย สี่ตัวห้าตัว ตัดป่า โอ้กล้ามใหญ่อยู่พี่น้อง
ปลา
แม่นยัง
ปลา
เอามีปลาบ่ มึงครับรถเกี่ยวเขาใหญ่ นากว้างประมาณ สามเมตรหรือจักเมตรบ่นี่ สามสี่เมตรพุ่นล่ะครับหลายหลาย นี่ก็ผือหลายเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้ ผือมา เกี่ยวเอาเด้อ อยากได้ผือไปตำสัตว์อ่ะ งามผือ
หลายก็เอา
เฮ็ดไปเรื่องไงแหละครับพี่น้อง
เขาห่วง เขาเบี้ย
เขาเฮีย ให้คำหนึ่ง งามงาม
พ่อปลาคอพี่น้องตัวใหญ่ใหญ่ว่าซั่น แม่ตู่เพิ่นว่า ได้บ่ โอ้
ได้บ่
ปลาคอใหญ่ ปูก็มีพี่น้องปลาก็มี ปานยามเดือนหก ปานยามนาปลาขี้ข่า มีอีกบ่
ปลากระเดิด ยาย ปลากระเดิดหางดำ เอาไปใช้เปียปรากฏ เดี๋ยวอ้าได้หอดปูได้หอดปลา ปูนี่มือข่อย
<laughs> มาดูดเขาคือมาสาปลา พ่อไปอีกแล้วพี่น้อง ปลาคอ
หืม บัว
ได้บ่พ่อ
บัว
เอา
มันล้ม พูดอะ ล้มมากๆเลย ใกล้จะเต็มอุ้มแล้วพี่น้อง ปีนี้คือสิได้อุ้มเดียวในรัฐตู้เอีย เพราะว่าเขามันล่มแช่น้ำแล้วครับ เก็บเอาหัวเขา ที่ เหลือแถวรถครับเอาไปให้ไก่ น้ำบ่ครับ สำหรับคลิปนี้ตู้อีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อให้เป็นกำลังใจในเด้อครับ สวัสดีครับ